สวัสดีครับ ผมเซลนัทนะครับจากฝ่ายขายบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุนะครับบริษัทผมนะครับตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกมที่ ยี่สิบสาม นะครับติดกับโรงพยาบาลบางนา สอง นะฮะหากใครแวะเวียนเข้ามาตรงนี้นะครับสามารถแวะเข้ามาดูรถบรรทุกใหญ่ของเราได้นะครับ วันนี้นะผมจะนำเสนอรถด้านหลังผมนะครับเป็นตระกูลรถสี่ล้อใหญ่วิ่งไม่ติดเวลาวิ่งได้ เจ็ด วัน เจ็ด คืนโดยที่ไม่ติดเวลานะฮะคันนี้นะเป็น New NLR หนึ่งสามศูนย์ นะสี่ล้อใหญ่ติดตั้งคอกเป็นคอกสูงนะขนาดความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบความยาวอยู่ที่สามเมตรสามสิบความกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบนะฮะหากใครที่เข้ามาดูตรงนี้นะครับสนใจนะสามารถ inbox เข้ามาที่เพจ Terminal Isuzu ฝ่ายขายได้นะครับเดี๋ยวจะมีพนักงานให้รายละเอียดของท่านตลอดเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้นะเพื่อจะได้รู้แนวทางของรถคันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับใช้เงินดาวน์เท่าไหร่นะเนี่ยนะครับเป็นคอกกล่องเปิดแบบสามด้านนะฮะสามารถเปิดด้านนี้ก็ได้นะครับ เปิดลงได้เลยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกท่านได้ดูเลยนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพนะ เปิดลงมาได้เลยอย่างนี้นะครับ ด้านนั้นก็เปิดได้นะ แต่ว่าผมเปิดให้ดูด้านเดียวแล้วกันแบบนี้นะเวลาเราโหลดสินค้าด้านข้างนะเราก็สามารถโหลดได้เลย ในส่วนของคอกตรงนี้นะแผงข้างเราสามารถที่จะเอาแบบเป็นเหล็กกลมก็ได้ด้านท้ายของรถนะ ความสูงของแผงท้ายนะครับฝาท้ายตรงนี้สูงอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรนะครับผม เนี่ยสูงหกสิบเซนนะ ท่านจะเอาสูงมากกว่านี้ก็ได้นะครับอยู่ที่การใช้งานอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับ ด้านท้ายก็จะมีในส่วนของหรือตัวรองแผงกระบะนี่นะครับ มีให้แบบนี้เลย ซื้อกับทางเรานะครับทางเราจะติดตั้งเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้ให้เลยนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับรถพื้นของกระบะ เป็นพื้นเรียบนะขนาดความหนาของพื้นนะอยู่ที่ประมาณสามมิลนะแผงด้านในสุดนะฮะเราสามารถที่จะเจาะไม่เจาะก็ได้นะช่องมองสินค้าตรงนั้นนะ นี่คือรายละเอียดของคอกกล่องนะหรือกระบะกล่องสูงนะครับผมเรียกได้หลายอย่างนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับเป็น New NLR หนึ่งสามศูนย์ นะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสาม นะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบนะครับคือแบบเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์สมูทเตอร์หรือหลายๆท่านก็เรียกว่าเกียร์ออโต้นั่นแหละครับหากใครสนใจก็ทักเข้ามาถามนะครับว่าจะเลือก NLR สี่ล้อใหญ่วิ่งไม่ติดเวลาเนี่ยเป็นแบบเกียร์ธรรมดาหรือแบบเกียร์ออโต้นะราคาก็จะแตกต่างกันอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะหน้าตาก็จะได้แบบนี้เลยนะโฉมใหม่ล่าสุดกระจังหน้าต้องเป็นสีเทาไฟหน้าต้องเป็นไฟ แอล อี ดี พร้อมไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับสำหรับ NLR หนึ่งสามศูนย์ สี่ล้อใหญ่วิ่งไม่ติดเวลาแบบนี้นะบรรทุกสินค้าได้ประมาณ สอง ตันถึง สอง ตันครึ่งแบบเดิมๆแบบนี้นะโปรโมชั่นตอนนี้ใช้เงินดาวน์ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ครบจบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้แล้วนะครับจดทะเบียนให้เลยเป็นป้ายเขียวไม่ติดเวลาใบขับขี่ส่วนบุคคลธรรมดาก็สามารถขับรถคันนี้ได้นะครับแล้วก็คูปองส่วนลดค่าแรงค่าอะไหล่สามารถใช้ได้ทุกศูนย์บริการ อีซูซุได้ทั่วประเทศนะมูลค่าอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะฮะสำหรับคันนี้นะ NLR หนึ่งสามศูนย์ สี่ล้อใหญ่คันนี้นะครับยังรับประกันจากทาง อีซูซุได้อีก ห้า ปีโดยไม่จำกัดระยะทางนะแล้วก็สิทธิประโยชน์แบบนี้นะฮะมีให้นะครับสำหรับ NLR หนึ่งสามศูนย์ สนใจก็ inbox เข้ามาที่เพจบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุฝ่ายขายนะครับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ